กล่องแดงมาแล้ว
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะใช่แต่วันนั้นก็ทาเล็บไปนะ
เออ
เออ อืม
<laughs> แต่ว่ายังไม่ได้แบบ มันเป็นของขวัญวันเกิดใช
เออคือก่อนหน้านั้นนะมีนเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองด้วยว่าก็เตรียมตัวทุกวันแล้วพอมันกลายเป็น
่
moment นั้นวันนั้นคือคิดไหมว่ามีแว็บหนึ่งไหมว่าเฮ้ยหรือจะแล้วในวันของวันเกิดของเรา
ไม่วันนั้นแซวกันเล่นแล้วมินก็บอกว่าเตรียมตัวทุกวันแต่จริงๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นใช่ช่วงนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่เลยค่ะ
เออ เออ แต่ว่าทาเล็บรอ
แต่ <laughs> ก็ทาทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่มีบางวันที่เข้าฉากแล้วมันทาไม่ได้แค่นั้นเองใช่ก็วันนั้นก็วันเกิดไปกินข้าวกับเพื่อน
เออเออ เออ
แล้วเราก็แบบเห็นกล่องตอนแรกก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เป็นเสียงกรี๊ดกร๊าดแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยบิวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ที่ไหนได้ของขวัญวันเกิด
<laughs> เอาแสดงว่าคาดหวังเหมือนกัน
ก็ตกใจอ่ะ
เออเออ
แต่แสดงว่าวินาทีนั้นเราก็คิดแล้วว่าเอาละ
ค่ะเป็นไง
แน่นอน
มันก็ มวนท้องอ่ะมันก็เป็น feel เหมือน
เออ
เอ๊ะถ้ามันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเห็นเขาเล่ากันมาเขาก็บอกว่ามันก็คนละ feel บางคนก็ช็อกเลยบางคนก็หัวเราะไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าเขาแบบตั้งใจแบบจะอำหรือเปล่าว่าแบบ
เออ
ยังไง
ไม่คือเขาอ่ะรู้ว่ามันเป็นคนชอบเครื่องประดับ
อืม
ชอบตุ้มหูเพชรชอบแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ จะให้วิวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ตอนสมัยเป็นเพื่อนก็มีให้แต่ว่าแบบอาจจะไม่ใช่เพชรจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่มีนบอกว่าไปที่แบบเขามีพิรุธตอนที่เขาแบบไปเตรียมอะไรกับเพื่อนก็คือเตรียมวันเกิดอันนี้เหรอ
ก็คือเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิด
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้เซอร์ไพรส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
ใช่ ยังไม่มีเลยค่ะช่วงนี้เร่งปิดกล้องเพราะว่าใกล้ on air แล้ว
เออ
ใช่
มีคนเข้าใจผิดไหมมินตอนที่แบบรูปออกมาอะไรเงี้ยเออเข้าใจผิดว่าเฮ้ยหรือว่าขอแล้วอะไรเพราะมันเห็นแวบนึงอะไรตอนแรกคนก็น่าจะเข้าใจผิด
จริงๆแคปชั่นกับวิดีโอก็ชัดมากเลยนะว่าเป็นวันเกิด
แต่บางคนไม่อ่านไง
อ๋อ
เห็นรูปปุ๊บ
ด่วนสรุปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็มีบ้างเพื่อนก็แบบพอเช้าวันต่อมาไปกองถ่ายทุกคนก็กรี๊ดใส่มินเลยบอกว่า
เออ เออ
ตกใจนึกว่าแบบเป็นขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ที่อยู่ในกองอ่ะพี่นักแสดงคนหนึ่งก็บอกว่าพี่ตกใจเรายังถ่ายละครกันอยู่เลย
เออ
<laughs> ยังถ่ายไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินก็เลยบอกว่ายังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรนะคะ ก็ไม่ได้พร้อมหรือไม่พร้อมนะคะคือชีวิตทุกวันนี้มันก็อยู่ตัวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คงมีจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่วงจริงต้องเพชรใหญ่กว่านี้
อืม
ไม่กดดันไม่กดดันไม่กดดัน
เออ
ไม่กดดันนะคะ
อะไรก็ได้เนอะให้มันมีคุณค่า
ใช่มีคุณค่าทางใจแล้วก็ใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
โทษนะคะมีแบบดูหมอดูอะไรไหมที่แบบว่าใกล้วันไหมอะไรเงี้ยเรา
สายมูก็มา
เตรียมตัวแบบรอบด้านไว้ก่อน
เออ
ไม่มีค่ะปกติมินจะไม่ค่อยจะเป็นเลิกสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทั้งคู่เลยเขาก็จะไม่ได้ดูอะไรแบบนี้
ทักไหมคะว่าช่วงนี้สวย อะไรออร่า
ออร่าเจ้าสาว
คนทักทุกวันเลย
มางานวันนี้สวย
โอ้ยขอบคุณค่ะแต่คนทักทุกวันเลยว่าแบบเอ้ยเตรียมตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้มินออกกำลังกายเยอะมินวิ่งวันละ5 โล
อ๋อ
ใช่ก็อาจจะแบบผอมลงแล้วก็แบบเหงื่อมันออกทุกวันมันอาจจะแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เควินมาวิ่งด้วยปะคะ
เออ
วิ่งด้วยวิ่งด้วยใช่เพราะว่าตอนตั้งแต่เริ่มเดทกันมาน้ำหนักขึ้นมาเกือบ10
ว้า
โล
ชวนกันกิน
จริงคือแบบชวนกันกินอะค่ะใช่แต่ของมินมันไม่ค่อยออกอะ
เออ เออ
ก็
เควินออก
ออกค่อนข้างเยอะเลยค่ะทั้งคู่แหละคือขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เลยคุยกันว่า มาลดกันเถอะ
เออแต่ช่วงนี้ก็เหมาะสุดแล้วเนอะเพราะว่าก็ผอมห่ล่อกันสวยหล่อแล้วทั้งคู่
ใช ค่ะ
ตัวชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ๋อไม่ตอนนี้ไซส์กางเกงใส่ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ก็แบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติมินก็จะลงเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ลงแล้วค่ะใช่ลงเร็ว
เออ ต้องรอหลังปิดกล้องก่อนไหมพี่มินถึงจะมาคิดเรื่องนี้กัน
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้เพราะว่าแบบเหมือนเตรียมงานอะไรมันก็ไม่อยากให้มีอะไรสะดุดอ่ะ
จำเป็นไหม เออ อ่า
ใช่แต่สรุปจบเรื่องนี้รับอีกเรื่องนึง
<laughs> เออหรือเปล่า
แสดงว่าเขาก็รู้แผนของมิน ว่าปีนี้ปีหน้าจะอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆมีคุยละครอยู่อีกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันกำลังจะปิดแล้วก็ยังดูจังหวะงานหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าหลายคนเขาก็บอกว่าขอไว้ก็ยังไม่ได้ว่าจะเหมือนต้องรีบอะไรเพราะดาราหลายๆท่านเขาก็ขอแล้วก็
อืม เออ เขาขอไว้ก่อนเป็นปี
เป็นปีก็ยังไม่ได้จัดไม่ได้ว่างจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้บอกเขา
อันนี้บอกใคร
ฮะไม่ อันนี้พูดไปเรื่อยๆภาพรวมค่ะพูดภาพ
เรื่อยๆพับรวมพับรวม เออ
ถ้ามีงานจัดขอนแก่นกรุงเทพค่ะ
รวม อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยเพราะว่าจริงๆคุยกันในบ้านอ่ะที่บ้านก็บอกว่ายังไงขอนแก่นก็ต้องมี
เออ ต้องจัดให้ครบ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องไปงานประจำจังหวัดปะเนี่ย
อืม
ใช่
ขอนแก่นอ่ะ
อาจจะต้องสองที่เพื่อให้เกียรติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถูกแล้ววิ่งแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ก็มีคุยใช่ก็มีคุณแม่มินก็มีถามๆอยู่เหมือนกันค่ะใช่ถามเขานะ
เออ อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ถามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่มินคุยกับเขาเยอะกว่า
ใช่ค่ะใช่
แล้วเขาว่าไงอะครับ
ไม่ถามแม่
เขาก็บอกแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าอย่าให้เขาขอก่อนให้เขาขอก่อน
ไม่กลัวเขาเซอร์ไพรส์ใหญ่แบบจู่กลายเป็นงานหลอกเราไปปุ๊บพ่อแม่นั่งหน้าพร้อมตาปุ๊บเราเข้าแค่ใส่ชุดเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย
ไม่อยากคิดอะไรเยอะเลยอ่ะมินว่ามันก็เป็นไปได้ทุกรูปแบบ
เออ เออ
เพราะว่าดูจากการจัดงานวันเกิดแล้วอ่ะมันก็ คือปีนี้เป็นปีที่มินไม่ได้จัดรวมค่ะเป็นปีที่จัดแยกแต่ละกลุ่ม
อืม อ่า
แล้วก็เหมือนมีเวลานั่งคุยกันแต่ละกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เชียร์แล้วก็คุยกับเขามุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะเริ่มระแวง
ดูมีความลับกันทุกคนเลย
ใช่ใช่พอเราแบบไปห้องน้ำแล้วเดินกลับมาทุกคนก็ยืนนิ่งๆอะไรเงี้ยเราก็มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเหมือนกันใช่
เดี๋ยวนะ
ถ้าแต่งแล้วอย่าลืมบอกพี่เนาะ
ได้ค่ะถ้าเดี๋ยวจะถ้ามีโอกาส <laughs>
ลงเลยนะ ถ้าขอปุ๊บมินไม่ต้องคิดแคปชั่นลงก่อนเลย
ลงก่อนไม่คิดแคปชั่นลงเลยเหรอ
ใช่ให้ผู้พี่ได้ footage ก่อน
<laughs> ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ